สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ iallshop นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพาเด็กๆมาเล่นเกมกันนิดนึงนะฮะ โอเค กฎกติกาง่ายๆ เดี๋ยวป๊าจะบอกนะว่าให้หยิบหน้ากากอะไรมาดูซิว่าหนูจะรู้ไหม <laughs>
Three, two, one.
หน้ากากที่หนึ่ง เอาหน้ากากมัสเมลโล่มา ดูนะครับ นี่ดูนะครับ มัสเมลโล่ไปอีมาช่วยพี่เขาหามัสเมลโล่ ไหนดูดิ ปิ้งปอง เอ้หนึ่งคะแนนนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา เราจะเล่นกันห้าตานะครับหนึ่งผ่านแล้วหน้ากากที่สองพร้อมไหม เอาหน้ากาก Predator สีอะไรก็ได้
พี่เอสเลย
เอาแล้วเอาแล้ว Predator Predator ที่มันมีอะไรนะ ลองนึกสิ Predator Predator อยู่ไหนเอ่ยอยู่สูงสูงนะ อยู่ข้างบนนะ แอดแอดผิดครับ เอามาใหม่ครับ ไหนพี่ดิน อ่า ถูกต้องนะครับ นี่คือหน้ากาก Predator ของเรานะครับ มาครับตาที่สามเอาหน้ากาก สุกสิบสามสีอะไรก็ได้ สุกสิบสาม ดูครับดูครับ อันที่สามนะครับ มาดูกันนะครับว่าน้องไอรีนจะรู้ไหม
ต่อไปต่อ
ดูดิว่าเป็นลูกศิษย์ผมจะรู้ไหมครับ ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นสุกสิบสามสีเขียวสะท้อนแสงสามคะแนนแล้ว ต่อไปอันที่สี่นะครับ อันที่สี่เป็นหน้ากาก แฮกเกอร์สีอะไรก็ได้นะครับแฮกเกอร์สีอะไรก็ได้หน้ากากแฮกเกอร์เอาแล้วเอาแล้วแฮกเกอร์ อ่า อันที่สี่ถูกต้องนะครับโอ้เนี่ยแฮกเกอร์ทองครับขายดีสุดๆของเธอผิดของเธอผิดเอาไปเก็บเลย และหน้ากากสุดท้ายหน้ากากที่ห้าเอาหน้ากาก Star Wars มาสีอะไรก็ได้
สี
เอาแล้วครับ Star Wars อยู่ไหนนะครับ นี่ครับเขาช่วยแพ็คของบ่อยนะครับ ผมจะให้เขาหยิบประจำ Star Wars
ไม่มีหมาใช่ปะ
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วอันสุดท้ายนะครับ อยู่บนชั้นครับ Star Wars อยู่บนชั้นครับ อยู่บนชั้นครับ ที่ป้าชอบบอกให้หยิบอยู่หลังๆอยู่ลึกๆอ่ะ ลึกขนาดไหน ลึกสุดใจเลย ลึกสุดตรงหน้าหนูเมื่อกี้ ตรงหน้าหนูเมื่อกี้ อยู่ข้างหลังก็ตายโหดอ่ะ นั่นแหละโอ้โหเกือบแย่นะครับ อันนี้หยิบบ่อยนะ แต่ไม่รู้เขาลืมมั้ง นี่คือหน้ากาก Star Wars Darth Vader นะครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หมดแล้วนะครับ ก็ครบแล้วห้าคะแนนเต็ม เอาไปเก็บจ้ะ ก็สำหรับช่วงนี้ก็ปิดเทอมนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมาเล่นกันสนุกๆแล้วกัน ก็บ๊ายบายครับ